สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้งวดที่แล้ว งวดออก 86 เพิ่นก็ให้เข้าเนาะจ้า งวดที่แล้วให้เข้า 25 เนาะพี่น้อง เพิ่นเว้าไทยเพิ่นเด้ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสามตัว 243 เนาะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักแนวทางนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ สองตัวเพิ่นมี 42 43 และ 23 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ พิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดังเม็ดทราย แคปหน้าจอเลยเด้อ ยายไพบ่ได้อ่านให้ มาช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ รอหลายๆอาจารย์นะคะ เลขเด่นเพิ่น 6 5 6 7 เนาะพี่น้องเนาะ 5 6 7 แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลย ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัย มื้อใดเพิ่นมาแตะกอนหมู่ หาลางมื้อก็อ่านบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้เพิ่นให้มานะจ๊ะ อาจารย์ธวัชชัยบอกว่าเด่นนะคะ เด่น 7 กับ 8 เนาะ 078 871 081 นะคะ สองตัว 78 81 71 และ 08 อันนี้คือตัวเน้นเพิ่นเด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะ ไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางอาจารย์ธวัชชัยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของพายตาเทพเนาะพี่น้องเนาะ พายตาเทพว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ 47 49 21 25 นะคะ เด่นรูด 4 กับ 2 นะคะพี่น้อง สามตัวอยู่ที่ 547 147 สำหรับแนวทางของอันพายตาเทพเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ไปกลับเด้อ สองตัวไปกลับบนล่าง 72 73 75 และ 76 แสดงว่าเพิ่นเด่น 7 เนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะ ไผมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องคะ แอดลูกสายน้ำเนาะขนมเล่ามื้อนี้ว่าซั่น2โตนะคะ22 23 24 32 33 34ส่วนชุดเต็ม4โตเพิ่นแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะ คันบ่ฮู้จักชื่อทุกอาจารย์ก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นหลายสำนักหลายอาจารย์มากยายไพ จำชื่อบ่ค่อยได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คันอาจารย์ใด อันนี้แน่ยายไพคุ้นตาเนี่ยก็จะจำชื่อได้เนาะจำตัวบางทีก็จำตัวหนังสือได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของขุนพันธ์ว่าซั่นพี่น้องมื้อนี้เด่น3เนาะ33 34 35 36วิน34 56ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดขุนพันธ์ว่าซั่นเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ3โตเพิ่นพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า952 953เนาะค่ะแล้วก็962 963สำหรับตำลาวมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่ง2ตัวเพิ่นบานพี่น้องมี03 05 13และ15นะคะจวดจาดได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดวันชัยบอกว่าตำล่ามื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่น2ตัวมาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพิ่นบอกว่า01 71 81 39 38และ37 901 371สำหรับแนวทาง3ตัวของแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นพี่น้องคะตำลาวมื้อนี้เด่น8นะคะจะไป81 82 80ว่าสั้นพี่น้องเอาจวดจาดได้ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ๋อ มาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าฟาดแขนไปเรื่อยๆ8 9น่าจะเด่น8เนาะพี่น้องเนาะ58 78 88 71 51เนาะค่ะแขน89กับ81เนาะค่ะสำหรับตำลาวของแอดนายเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์นายเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเป็นพระเนาะค่ะพี่น้อง ให้แนวทางเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนักรบอิสระเนาะตำลาวมื้อนี้เด่นว่าซั่นมาเบิ่งว่าเพิ่นเด่นตัวใดเนาะเด่น งวด เด่น6กับ1เนาะพี่น้องเนาะเด่น6กับ1งวดที่แล้วเด่น8มา28งวดนี้เด่น1เด่น6ล่อง1นะคะ6น่าจะเด่นกว่า1เนาะพี่น้อง เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของนักรบอิสระเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองชุดเน้นเด้อพี่น้องหนักๆไปเลย4774พะนะพี่น้องค่ะเอา มากระจวนน้ำเพลินได้เลยนะคะสำหรับแนวทางของเก้าเงินเก้าทองแต่ว่าสุดเต็มบ่ทันได้ฮอดเนาะพี่น้องอันนี้แนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะ พี่ควายคนโก้บอกว่า092เนาะค่ะ2ตัว90 92 02เม็ดเดียว97วิ่งลูด9ว่าสั่นสำหรับแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้นะคะแนวทางของ คนไทยหัวใจเนาะหัวใจสิงเนาะค่ะเด่นหลัก10บนล่างว่าสั่น5 6 7เนาะแคปหน้าจอเด้อ2ตัวยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเพราะว่า ตัวเลขเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องแอดแจ็คเลือกเกลือบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น8703เนาะค่ะ2ตัวเทิง03ข้างล่าง87ผู้ใดงบหน่อยก็จวด0กับ3ไปโหลดเด้อว่าซั่นสำหรับแนวทางของ แอดแจ็คเลือกเกลือเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นพี่น้องแอดยันว่าซั่นเพิ่นบอกว่าแขนๆเด้อ36กับ39พะนะเอ้ย36และ69ว่าซั่น39มาแต่ไสยายไผว่าซั่นต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พ่อเพียงนะคะ ตำรามื้อนี้หนักๆ8ไปโลดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นหน้าเน้นๆ58เนาะพี่น้องเนาะระวัง19กับ59ส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขั้นตัวเลขอันนี้เนี่ยยายไผก็สิบ่อ่านให้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาช้ากันมาช้าละไปเร็วเนาะยายไผเจ้าว่าซั่นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นปูนาคพะนะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ อันเลขเพื่อนบ้านนะคะ243เน้นๆคือ23ตัวเดียวแข็งๆตัวรองเป็น24กับ43เนาะค่ะพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์เนาะตำรามื้อนี้เด่น2เนาะค่ะ322 372นะคะตัวเน้นคือ22กับ72นะคะสำหรับแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะส่วนชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งแอดไพให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่า เด่นบนนะคะเด่นบนของแอดไพเนาะงวดที่แล้วเข้า8เนาะงวดนี้789ว่าสั่นแอดไพแล้วว่า789สำหรับแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางรูดลาวเด่นลาวเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่น2มา2บน2ล่างเนาะค่ะงวดนี้3กับ4เนาะ3กับ4มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นมาได้บนล่างนะคะสำหรับสูตรนี้ของแอดไพขอบคุณแอดไพหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ เด่นบนล่างตัวเดียวแค้นๆว่าสั่นเพิ่นว่าแอดไพแล้วว่าเนาะ1เนาะค่ะงวดที่แล้ว2เนาะค่ะงวดนี้1เนาะพี่น้องเนาะ1มาได้บนล่างว่าสั่นหาแนวมาใส่1เอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดปูนะคะพี่น้องค่ะแอดปูบอกว่าตามล่าวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ เด่น4กับ6เน้น4นะคะ2 4 6แขนก็คือ4 6เด้อพี่น้องส่วนสุดเต็มเพิ่น แคปหน้าจอได้เลยสำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็ม ชุดเต็มเก่าเงินเก่าทองมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดรอแนวทางชุดเต็มเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ เด่น0เด่น0กับ4นะคะ พี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น0กับ4ลูด4นะคะ เน้นๆ47ล่อง48สำหรับแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มาตามต่องวดนี้นะคะจำว่าจะเข่าบอเด่น7กับ2นะคะ3ตัว552เนาะจอไปที่72 75 70เนาะค่ะชุดวินอยู่ที่7520สำหรับตำลาวยายไพมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วหลุด ถ้าให้ดับ ถ้าดับดับบ่ได้พี่น้อง พอดับล่างงวดนี้ชนกับตัวเด่นเนาะ ดับ7ล่างแต่ว่าเด่น7กับ2ก็เลยบ่อยากเขียนดับให้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่า7จะมา7อาจจะมาข้างเทิงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของละพีพงษ์เนาะค่ะละพีพงษ์บอกว่ามื้อนี้เด่น4บักคักเลยว่าซั่นแขนๆเลย49ตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องคะแล้วก็3ตัว649ไผมักแนวทางของละพีพงษ์เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านงวดที่แล้วเขาโตดเนาะเพิ่นให้5258ออก285เนาะ528เนาะพี่น้อง285นี่ไปแนวอื่นเลยเด้พี่น้องเนาะเอามาเบิ่ง3ตัวและ2ตัวเพิ่นนะคะพี่น้องคะระวังเบิ่น22เด้อว่าซั่น2ตัวเพิ่นมี02 06 08 26 28 36 38นะคะสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนด้าว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งแอดแพนด้าเราให้มานะคะมื้อนี้เลขเด่นงวดที่แล้วเด่น5 4กับ5มา5ล่างเนาะ5ล่าง5บนเลยแหละพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น0กับ1มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะมักกะจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้เด่น4นะคะ เน้นๆ41 04 และ 24 614 604 แล้วก็624นะคะ พี่น้องพิจารณาตามเพิ่นได้ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี้เอาอาจารย์นายให้เบิ่งแล้วเนาะ แอดแพนด้านะคะ พี่น้องคะมันเพิ่นจับมัดให้เนาะถ้ามักสูตรนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเข้า28เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า36 37และ38เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดหนุ่มเหนือนะคะ บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น4กับ5เน้นไปที่49กับ59เนาะค่ะ พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้4ตัว5 6 7 9เนาะ6 7 9 7 6 9 2ตัว5 6 7 9 6 9และ46เนาะค่ะพี่น้องแอดสุดใจเด่นที่สุดคือ4 5 5 6 9เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางของ โอ้ ของไผเนาะบัด จำเห็นบ่พี่น้องเพิ่นบ่มีชื่อมาให้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น3กับ4เด่น4กับ5ว่าซั่นมี34 35 44และ45มีซ้ำนี่ล่ะจวดเอาโลดคันมักว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นอยู่ที่1เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า10 12 14 15และ17เนาะค่ะ12 10มักกะพิจารณาเอาโลดนำเอาโลดเด้อว่าซั่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์ว่าเนาะเอาไผมักแนวทางนำเพิ่นก็จวดจ้าดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเล็กเนาะตีเล็กบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น2กับ7เด่นคือกันยายไผกับยายไผเนาะพี่น้องเนาะ3ตัว424 474 2ตัว24 26 29 74 76และ79เนาะค่ะสำหรับแนวทางของ ตีเล็กนะคะพี่น้องคะไผมักแนวทางตีเล็กก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นบนเนาะเพิ่นน่าจะเน้น4นะคะ40ถึง49ว่าซั่นมื้อนี้เลขเด่น4นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของ อาจารย์แม่นบนนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องเด่นตัวเดียวงวดที่แล้วเด่นตัวเดียว8งวดนี้เด่นตัวเดียวอยู่ที่4เนาะพี่น้องเนาะ4หยังเนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจองวดที่แล้วหลุดเอางวดนี้แคปหน้าจอได้เลยเด้อ เพิ่นมีตอง2แล้วก็223เนาะค่ะแล้วก็232 233เนาะค่ะ2แล้วก็322 232 332และ333เนาะค่ะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะ อย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดซินโคราชเนาะค่ะตำลาวมื้อนี้เด่น5024เนาะค่ะเน้นๆ04กับ24พะนะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนาคิโนเนาะแอดนาคิโนบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น4กับ5เนาะมี40 41 45 46 50 51 55และ56ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของ แอดนาคิโนเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด แนวทางของคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วหลุดว่าซั่นมื้อนี้มาตามต่อจากเพิ่นบอกมามีอยู่ที่02 04 22และ24นะคะสำหรับแนวทางของคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปมักแนวทางคนสุราษฎร์ก็แคปหน้าจอเอาเลยเด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะมื้อนี้ แอดรัชนกเพิ่นบ่บอกตัวเน้นมาตัวเด่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่บอกตัวเด่นมาแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจังซี่สองตัวมี34 44 35และ45ว่าซั่นสามตัว อันนั้นเป็นข้างล่างเด้อข้างเทิงเป็น04 05 49และ59เนาะค่ะ459 045 044สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด หนุ่มสุพรรณนะคะเด่น7กับ8เนาะพี่น้องเนาะหนุ่มสุพรรณเด่น7กับ8เพิ่นบอกว่า3 2ตัว79 70 71 89 80 81 371สำหรับแนวทาง3ตัวหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะงวดที่แล้วให้28 88นะคะงวดนี้ให้97 95และ75นะคะพี่น้องพิจารณาได้เด้อต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด เป็นแนวทางของแอดเนื้อเมฆนะคะเพิ่นบอกว่าเด่น0กับ7เนาะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคันแย่ไพ่ไปไว้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจก็ขอโทษขออภัยนะตรงนี้ด้วยเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านน่าจะเป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะพี่น้องเนาะเด่น2กับ6นะคะถ้า2มาว่าซั่นพี่น้อง20 23 26ถ้า6มา60 61 63 62 39เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดฟินิกนะคะพี่น้องพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วเข่า2หาเนาะเมื่อนี้เพิ่นบอกว่า30 40 50 31 41 51ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เลขดับว่าซั่น งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะมาตามต่อมื้อนี้ดับเก่าว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าลุงนิ่นบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้อยู่ที่ เลขเด่นมื้อนี้อยู่ที่2กับ4เนาะค่ะ924 524 529เนาะ2ตัวที่23 24 25 29 35และ45นะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะตำลาวมื้อนี้3ตัวนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า3 4 5 6 8เลขเด่นตำลาวเนาะค่ะ แอเล็กสมศักดิ์บอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า